สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้งานโปรแกรม Excel กันนะครับ ซึ่งคลิปในวันนี้ผมจะพาทำในส่วนของตารางเช็คชื่อนะครับ เราจะทำให้ครบทุกเดือนเลยตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนมีนาคมนะครับ อันนี้ก็ต้องเปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมาก่อน ผมจะให้เตรียมสองส่วนนะครับ ก็คือโปรแกรม Excel แล้วก็ในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของข้อมูลนักเรียนนะครับ ก็ผมจะใช้ข้อมูลจากระบบ DMC นะครับ ใครที่ไม่มีข้อมูลในระบบ DMC ก็ใช้ข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วก็ได้นะครับ แต่ในส่วนนี้ผมจะดึงข้อมูลจาก DMC เข้ามาใน Excel ของเรา กดดาวน์โหลดนะครับ ก็เราก็ดาวน์โหลดไฟล์เข้ามาไว้ในเครื่องของเราก่อน ซึ่งผมได้ดาวน์โหลดมาไว้แล้วนะครับทีนี้เราเข้ามาที่โปรแกรม Excel ของเรานะครับ ผมจะทำงานในส่วนของแท็บ มันจะมีอยู่ประมาณ สิบสาม แท็บนะครับ ก็คือเราจะไล่เป็นเดือนไปเลยนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม คือเดือนที่เราเปิดเทอม จนถึงเดือนมีนาคมนะครับ เราก็จะทำตารางเช็คชื่อไล่ไปเรื่อยๆ ทีนี้ผมจะเอาข้อมูลเด็กเข้ามาในเอามาใส่ในตารางนี้ด้วยนะครับ ผมจะทำในแท็บของชีตหนึ่งจะเปลี่ยนชื่อเป็น DMC นะครับ DMC เราก็ทำเอาข้อมูลจาก DMC ก๊อปมาวางเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลจาก DMC เข้ามาก่อน ใครที่ไม่มีก็ต้องใช้การพิมพ์เอานะครับ ดูจากข้อมูลเดิมของเรานะครับ แล้วก็พิมพ์เอาเอง แต่ถ้าจะให้สะดวกก็คือต้องเอาไฟล์ DMC เข้ามาแล้วก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเอา DMC เข้ามา DMC ปีหกสาม อันนี้ก็คือ DMC ของโรงเรียนของผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหัวข้อ ผมจะเอาหัวข้อมาก่อน ก็คือจะมีรหัสโรงเรียนชื่อโรงเรียนเลขประจำตัว ชั้นห้องเลขประจำตัวนักเรียนนะครับ แล้วก็เพศ แล้วก็ชื่อข้อมูลอื่นๆของนักเรียน กดเลือกในแท็บนะครับ ในช่องตรงนี้ แล้วก็กด คอนโทรล C เพื่อ Copy จากนั้นเราก็เอามาวางใน ไฟล์ Excel ที่จะทำงานนะครับ อันนี้ก็คือหัวข้อ เราตกแต่งนิดนึงเพื่อให้มันดูเด่นขึ้นในส่วนของหัวข้อนะครับ เป็นแบบนี้ ถ้าถ้าจะให้ดีก็คือเทสีขาวในส่วนของ Excel ให้หมดเลย แล้วก็ในส่วนนี้ ที่เป็นข้อมูล ก็ใส่สีอื่นๆลงไปนะครับ ตัวนี้ถึง N นะครับ ก็ลองดู ตัวนี้ถึง N ผมก็ครอบถึง N นะครับ จะได้ประมาณนี้ ปรับแต่งฟอนต์ให้มันดูน่าอ่านขึ้นนะครับ ก็ใช้ฟอนต์ไทยสารบัญ เดิมๆเลยก็ได้นะครับ ผมขอจะปรับ ตารางให้มันพอดีกับหัวข้อก่อนนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้คำนำหน้าชื่อ ทีนี้เราได้ในส่วนของหัวข้อแล้วเราก็เอาข้อมูลมาใส่ เราเป็นครูประจำชั้นปไหนนะครับเราก็เอาเฉพาะปนั้นมาผมเป็นครูปสาม ผมก็จะเลือก DMC ตั้งแต่ เลขที่หนึ่งนะครับตั้งแต่เด็กชายณัชชานนท์จนถึงเลขที่สุดท้ายของปสามนะครับ คือสุนิตรา กดครอบแล้วก็กด คอนโทรล C นะครับ ทีนี้เราจะวางยังไงนะครับบางที ถ้ากด คอนโทรล V อย่างเดียว ฟอนต์ที่ได้มันก็จะเป็นฟอนต์มาจากไฟล์เดิมนะครับซึ่งมันจะไม่สวย เราต้องการให้เป็นฟอนต์ที่เราตกแต่งใหม่แล้วนะครับวิธีการก็คือกดย้อนกลับก่อนนะครับ เรามาเลือกช่องในส่วนของช่องแรกนะครับแล้วก็คลิกขวาแล้วก็เลือก วางเป็นแบบหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะครับ จะมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสาม ข้อมูลต่างๆก็จะเป็น ฟอนต์ที่เราตั้งไว้ ขนาดที่ตั้งไว้นะครับ แล้วก็ปรับขนาดตารางให้มันดูสวยงามมากขึ้น ก็จะได้แบบนี้ ก็จะตกแต่ง เพื่อความสวยงามนะครับ ก็ใส่ เส้นตารางด้วยก็ได้ ถ้ามัน ดูไม่สวยก็ เทสีพื้นหลังลงไปนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลที่เราจะเอามาทำ ในส่วนของตารางเช็คชื่อนะครับผมจะดึงข้อมูลตั้งแต่ ชื่อนะครับคำนำหน้าชื่อ แล้วก็ชื่อแล้วก็นามสกุลนะครับ ในส่วนของข้อมูลตัวอื่นเราก็ไม่ดึงมาใช้ก็ได้นะครับแต่ว่าเราสามารถปรับประยุกต์ใช้ในได้ในอนาคตนะครับ ในส่วนตรงนี้ ทีนี้เรามาเพิ่มแท็บใหม่นะครับกดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับแผ่นงานใหม่ มันก็จะมีชีตสองขึ้นมาเราตั้งชื่อใหม่นะครับ ข้อมูลตรงนี้จะเป็นเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็พิมพ์พฤษภาคมพิมพ์ตัวย่อก็ได้นะครับ อพอคอ จุด พอจุดคอจุดนะครับ นี้เราก็ปรับแต่งฟอนต์ ของไฟล์ของหน้านี้ให้มันเป็นฟอนต์ที่เราต้องการก่อน ถ้าอยากแตกได้ตกแต่งทั้งหมดเลยนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ มุมตรงนี้มุม บนซ้ายตรงนี้ตามเมาส์ผมเลยนะครับ มันก็จะเลือกทุกแท็บให้หมดเลยครับทุกช่อง จากนั้นก็มาเลือกในส่วนของฟอนต์ตรงนี้ก็จะเป็น จะเลือกเป็นฟอนต์ไทยสารบัญ พี เอส เค นะครับ ถ้าเป็น New ก็ได้นะครับ แต่ผมชอบ พี เอส เค มากกว่า ขนาดฟอนต์ก็จะเป็น สิบหก ปรับแต่งในส่วนของตำแหน่งนะครับ จัดให้อยู่กึ่งกลางของช่องตารางด้วยนะครับ ตำแหน่งของข้อความก็จะเป็นกึ่งกลาง ทีนี้ เราจะมาเริ่ม สร้างตารางแล้วนะครับ ก็ อันแรกก็จะเป็นเลขที่ ก็จะมีเลขที่นะครับ เลขที่ ส่วนต่อมาก็จะเป็นชื่อนะครับ มีทั้งชื่อ มีนามสกุล ก็ขยายให้มันกว้างขึ้นนะครับ เพราะว่าชื่อก็จะยาวนิดนึงนะครับ เลขที่เราก็เลขที่มันมีเลขหนึ่งเลยลบออก เลขที่แล้วเลขที่เราก็ปรับนะครับ ให้มัน เล็กลงแบบนี้ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของวันที่นะครับ ก็จะเป็นเลขวันที่หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆเราจะใส่เลขรันอัตโนมัติก็คือพิมพ์หนึ่ง สอง สาม ไว้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ครอบแบบนี้ แล้วก็จะดึงมุมนะครับ เห็นไหม เห็นจุดมุมตรงนี้ไหมครับ ก็ดึง ดึงลากไปเรื่อยนะครับ มันก็จะมีเลขบอก เก้าสิบ จนถึงเลข วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ผมจะดึงไปจนถึงสามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ไล่ไป สามสิบเอ็ด แล้วก็เผื่อด้วยนะครับ เผื่อว่ามีอาจจะเป็นตารางสรุป ก็จะเพิ่มไปอีกหนึ่งช่อง อาจจะสรุปการมาการขาดด้วย การลา แล้วก็สรุปรวม แล้วก็มีหมายเหตุ ก็ ถึงสามสิบหกนะครับ อันนี้ผมก็จะ ยังไม่ลบออกนะครับ ก็เอาไว้นี่ก่อน ทีนี้ เราก็คลุมดำตั้งแต่หัวตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ เอ แอล ถ้าใครถึง เอ แอล นะครับ เราสิ้นสุดตรงไหนก็คลุมตรงนั้น ผมจะคลุมตั้งแต่ เอ แอล นะครับ กดตรงนี้ค้างไว้แล้วก็ ดึงคลุมมาเลย จนถึง วันที่หนึ่ง แบบนี้ นะครับ แล้วเราก็ปรับ ช่องตารางให้มันเล็กลงนะครับ มันกว้างเกินไปมันก็จะดูไม่สวยนะครับ ปรับลงแบบนี้ ผมก็จะเผื่อไว้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามัน ก็จะย่อเข้ามาหมดเลยที่เราคุมเข้ามา มันจะย่อตารางให้เท่ากันหมดเลย ถ้ายังดูว่ามันยัง ใหญ่เกินไปก็ย่อลงอีกนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะ ทำให้เส้นตารางนี้หายไปก่อน ให้มากดตรงนี้นะครับปุ่มซ้ายข้างบนเหมือนเดิม แล้วก็เทสีลงไปผมจะเทพื้นหลังสีขาวลงไปนะครับ เห็นไหมครับว่าพื้น เส้นตารางทั้งหมดหายไปมันกลายเป็นสีขาวหมดเลยนะครับ ทีนี้นักเรียนของเรามีกี่คนเราก็จะดึงข้อมูลจาก DMC เข้ามาโชว์ตรงนี้นะครับ นะ ก็คนแรก นะก่อนที่จะเราจะดึงเรามาทำหัวมันซะก่อน ในส่วนของส่วนหัวนะครับเราต้องเพิ่มช่องขึ้นมาข้างบนนะครับให้มากดตรงเลขหนึ่งตรงนี้นะครับคลิกขวาแล้วก็ แทรก มันก็จะมีตารางขึ้นมาอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ อ่าผมจะเพิ่ม ขึ้นมาสักสองตารางแล้วกันสองช่องได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะอาจจะเป็นหัวข้ออะไรเดี๋ยวลองคิดดูก่อน ใส่เส้นตารางไว้ด้วยนะครับ ก็ ใส่เส้นตารางแล้วก็ครอบตรงนี้ แล้วก็ผสม ภาษาและจัดกึ่งกลางนะครับ ก็พิมพ์ หัวข้อมันก็จะเป็น คำว่า บันทึก การมาเรียนนะครับ บันทึกการมาเรียน ก็ปรับฟอนต์ให้มันใหญ่ขึ้น ในส่วนช่องนี้ผมจะใส่คำว่าชั้นนะครับชั้นประถม ศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษาด้วยนะครับ สองห้าหกสาม ก็จะได้ประมาณนี้ใส่โรงเรียนด้วยด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่าเอาไว้ต่อไว้นี้ก่อน ทีนี้เราได้ข้อมูล ได้ส่วนหัวมาแล้วนะครับเราจะใส่ข้อมูลชื่อนักเรียนลงไปก่อน แล้วค่อยมาปรับในส่วนของตารางที่เราจะ ทำถึงขนาดไหนนะครับ วิธีการเอาชื่อนักเรียน นามสกุล แล้วคำนำหน้าชื่อมาไว้นะครับมันต้องใช้สูตร ถ้าเราก๊อปมาเลยนะครับเราบางคนคิดว่าก๊อปมาเลยก็ได้แต่สังเกตว่าตาราง คำนำหน้าชื่อชื่อนามสกุลมันอยู่คนละส่วนนะครับในส่วนของ DMC ในส่วนตรงนี้เราก๊อปมาเอามารวมกันมันก็ไม่ได้เรากด ผสานเซลล์ ลองกดผสานเซลล์ดูมันก็จะเป็นแค่เด็กชายมันก็จะเลือกแค่ช่องแรกนะครับซึ่งข้อมูลด้านหลังก็จะหายไป กดย้อนกลับก่อนนะครับ มันใช้งานไม่ได้วิธีการนำข้อมูลทั้งสามตัวนี้มารวมกัน นะครับมันไม่ยากเลยนะครับเรามาลองดู ให้มากดที่แท็บของ การนำข้อมูลเข้ามาในส่วนของนามสกุลชื่อนามสกุลนะครับ ให้เรามาคลิกช่องแรกนะครับที่ต้องการ ผมจะคลิกตรงนี้นะ จากนั้น เรามาพิมพ์สูตรข้างบนนี้นะครับ พิมพ์สูตรก็คือกดเครื่องหมายเท่ากับ พิมพ์เท่ากับจากนั้นเราสลับแท็บมานะครับ สลับแท็บมาที่แท็บ DMC เห็นเมาส์ผมไหมนะครับ ตามเมาส์เลยนะครับแท็บ DMC จากนั้นมาคลิกตรง เด็กชายให้คลิกคนแรกนะครับถ้าเราไปคลิกคนที่ สองที่สามหรือคนสุดท้าย เราจะดึงข้อมูลในส่วนของคนอื่นมามันก็จะมาไม่ครบไม่สมบูรณ์นะครับ ให้เรามาคลิกคนแรกก็คือคนนี้นะครับ ชื่อคนไหนขึ้นก่อนก็เลือกคนนั้นจากนั้น กด กด and นะครับกดตัวนี้ คำว่า and แล้วก็ตามด้วย ชื่อคนนี้นะครับคลิกเลย ทีนี้กด and อีก แล้วก็ตามด้วย เครื่องหมายฟันหนูนะครับแล้วก็กด space bar สักสองครั้ง เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง พิมพ์ก่อนกด and อีกนะครับแล้วก็มาพิมพ์ มากดไม่ใช่พิมพ์สิกดตรงนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนกันเดี๋ยวกด enter ก่อน เห็นไหมครับข้อมูลมาแล้ว เดี๋ยวอธิบายให้ฟังในทีละส่วนนะครับ ทีตรงนี้เท่ากับเท่ากับก็คือมันเป็น ค่าเริ่มต้นอยู่แล้วก็คือต้องพิมพ์เท่ากับ เท่ากับตามด้วย DMC DMC อ่าแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายตกใจก็คือ แท็บ DMC นะครับแล้วก็ H เอช สอง ก็คือ อ่าช่องตรงนี้นะครับมีตัว S แล้วก็ช่องที่สองก็คือเด็กชาย แล้วก็ and ก็คือเราจะพิมพ์เพิ่มก็คือต้องใส่คำว่า and นะครับ สัญลักษณ์ and ตรงนี้แล้วก็ตามด้วย อ่า DMC เห็นไหมครับมันจะขึ้นออกมา DMC ก่อนก็คือ มันจะต้องรู้ว่าเอาแท็บไหนก็คือเราเอาเอาแท็บ DMC แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายตกใจแล้วก็ ไอ สอง ครับก็คือคนนี้ i นะครับตัว i แล้วก็ช่องที่สองเห็นไหมครับ แล้วก็ตามด้วย and ทำไมผมถึงใส่ฟันหนูแล้วก็กด space bar สองครั้งก็คือ and แล้วก็วรรคนะครับเราต้องวรรคด้วยถ้าเราไม่ใส่วรรคก็คือมันจะติดกันไปเลยก็ต้องใส่ให้มันวรรคด้วยนะครับ อันนี้คือคือทำการวรรคแล้วก็ใส่ and อีกที่นึงแล้วก็ตามด้วย DMC เจ สอง ก็คือตัวนี้ พอจะเข้าใจไหมครับถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปฟังใหม่นะครับ โอเคกด enter ข้อข้อมูลมาแล้วนะครับ ทีนี้เราอยากได้ข้อมูลทั้งหมดของทุกคนเลยให้มา โชว์ในหน้านี้นะครับวิธีการก็คือกดเลือกแท็บนี้แหละครับแท็บแรกที่เราพิมพ์เมื่อกี้นี้แล้วก็ เห็นจุดตรงมุมด้านล่างนี้ไหมครับ ดึงมาเลย ดึงไล่ลงมา ลองดึงมาสัก เรารู้ว่านักเรียนเรามีกี่คนนะครับก็ ลองดึงมาก่อน อ่ะเห็นไหมครับ ดึงมาแล้วก็ได้เท่านี้ ครบนะครับมันมีกี่คนล่ะ เราใส่เลขที่ก่อนวิธีการใส่เลขที่ก็พิมพ์เลขหนึ่งเลขสอง สองตัวแล้วก็คุมแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงมุม มันก็จะทำการรันเลขอัตโนมัตินะครับ ก็ได้สิบสามคนแบบนี้นะครับ เราก็มาแต่งตารางหน่อยให้มันสวยงามนะครับก็ได้ชื่อได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่ เส้นตารางให้มันสวยงามแบบนี้ ทีนี้มาดูวันที่ทีนี้ ปกติเดือนหนึ่ง มันก็จะมีเดือนหนึ่งก็จะมีสามสิบ สามสิบเอ็ดวันนะครับเราดึงมาเกินดึงสามสิบหกที่ดึงมาเกินก็คือจะเอาไว้รวมเวลาคนลา คนมาคนขาดแล้วก็ รวมวันที่มาเรียนนะครับ เราจะรวมหมดก็คือ วันลาวันมาวันขาดเรารวมกันหมดเลย เอาไว้ช่องสุดท้ายนี้ ในส่วนแท็บข้างบนเดี๋ยวผมพิมพ์อีกนะครับ พิมพ์เดือนด้วยนะครับลืมเดือน ถ้าเราไม่พิมพ์เดือนก็บางทีเรามาเช็คชื่อเราก็งงว่ามันเดือนไหนนะครับ นี่ก็จะเป็นเดือนพฤษภาคม เดือนพฤษภาคมนะครับ ใส่พศด้วยก็ดีนะครับก็จะเป็นหกสามนะครับ จริงๆ ถ้าเราทำเตรียมไว้ปีการศึกษาหกสี่แล้วก็ใส่หกสี่นะครับ อันนี้จะเป็นปีการศึกษาเก่านะครับเดี๋ยวผมเอาไว้ตรงนี้ก่อนเว้นไว้ก่อนนะครับ ได้ประมาณนี้ทีนี้ เราค้างไว้ตรงนี้นะครับเราลบลบวันที่ออกก็คือตั้งแต่สามสิบสองจนถึงสามสิบหกลบออกนะครับ อันนี้ผมจะสรุป วันมาวันลาวันขาดนะครับตรงนี้ เดี๋ยวปรับ ผสานใหม่นะครับปรับตรงนี้นะครับทีนี้ ผมจะ ใส่เส้นด้วยนะครับ ผมจะครอบตรงนี้แล้วก็พิมพ์ว่าสรุปนะครับ แบบนี้ ช่องนี้ก็จะเป็น ถ้าตัวย่อก็จะมอม้า แล้วก็ลาก็ลอลิง ขาดก็ขอก็คือขอไข่ อ่าแล้วก็สรุป นะเอาไม่เอาสรุปแล้วกันเอารวม รวมนะครับ ในส่วนช่องสุดท้ายเอาเว้นไว้ก่อนอาจจะเป็นหมายเหตุหรือเป็นเราอยากใส่ข้อความอะไรลงไปแล้วค่อยใส่นะครับตัวขยายนิดนึง ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ก็คุมเส้นให้มันหนาหน่อยในส่วนของช่องตรงนี้ จะมีเส้นหนานะครับ เส้นรอบก็จะเป็นเส้นหนาแบบนี้ เพื่อให้มันชัดเจนมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นเดือนพฤษภาคมได้แล้วนะครับ ทีนี้การเพิ่มเดือนอื่นก็เหมือน ไม่ยากนะครับเราได้ข้อมูลตรงนี้มาแล้ว วิธีการเพิ่มเดือนอื่นก็ คลิกขวาตรงนี้นะครับแล้วก็ ย้ายนะครับเลือกย้ายหรือคัดลอก ก็จะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมา เราจะ ย้ายไปท้ายสุดนะครับแล้วก็ ทำการ Copy แล้วก็ติ๊กสำเนานะครับ ติ๊กสร้างสำเนาแล้วกดตกลง ก็จะมีเดือนพฤษภาวงเล็บสองขึ้นมา แล้วก็แก้นะครับแก้เป็นมิถุนายนนะครับก็มี มีจุดยอจุด แบบนี้นะครับ ในส่วนของเดือนแล้วก็แก้นะครับเป็นมิถุนายนง่ายๆนะครับ แบบนี้ ตารางของวันที่แล้วก็ลบออกซะเลขสามสิบเอ็ดนะครับเราก็ไม่ต้องไปใส่มันแบบนี้นะครับ ลบเลขตรงนี้ออกเลย ง่ายๆ แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกย้ายหรือคัดลอกแล้วก็ย้ายไปท้ายสุด สร้างสำเนา อันนี้ก็จะเป็นเดือนกรกฎาคม ผมจะสร้างให้ครบทุกแถบเลยนะครับ กรกฎาคม ทีนี้ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะครับ กดย้ายไปท้ายสุดแล้วก็สร้างสำเนา กรกฎาแล้วก็สิงหาคมนะครับ ฝึกไล่เดือนไปด้วย สิงหาคม นี้ก็จะเป็น เดือนต่อไปก็จะเป็นเดือนกันยายน กันยายนแบบนี้นะครับ ต่อไป กันยาแล้วก็ตุลากดผิดนะครับขออนุญาตลบก่อน คลิกขวาแล้วก็เลือกย้ายหรือคัดลอกย้ายไปท้ายสุดเลือกสร้างสำเนา กันยา ตุลาคม ต่อจุด ขอจุด อันนี้คือตุลาคมจากนั้นก็จะเป็น พฤศจิกายนนะครับ ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะครับ พย พฤศจิกายนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเดือนแล้ว สุดตอนเดือนต่อไปก็จะเป็นธันวาคม ย้ายไปท้ายสุด ธันวาคม ในเดือนไหนที่ลงท้ายด้วยคมก็อย่าลืม ว่ามัน มีสามสิบเอ็ดนะครับ ตัวไหนที่มันมีคมก็ใส่เลขสามสิบเอ็ดลงไปด้วยนะครับ อันนี้นี่ก็สามสิบเอ็ด กรกฎาคมก็สามสิบเอ็ด อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดเดือนแล้วนะครับ ก็เหลืออีกสามเดือน ก็จะเป็นปีใหม่แล้วนะครับก็คลิกขวาเหมือนเดิม กดย้ายหรือคัดลอก ไว้ท้ายสุดสร้างสำเนา อันนี้ก็เป็นเดือนมกราคมนะครับวนมาปีต่อไป ลบออกเลยนะครับทั้งพศเลยทีนี้ สองห้าหกสี่นะครับ อย่าลืมนะครับเปลี่ยนพศด้วย ต่อไปก็จะเป็นเดือนกุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์มียี่สิบเก้าวันก็ลบออกนะครับวันที่สามสิบเอ็ดกับสามสิบ กุมภาพันธ์เดือนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นมีนาคม โอเค ก็ได้แบบนี้นะครับ จริงๆในช่วงโควิดเรามีการชดเชยนะครับอาจจะ เพิ่มเวลาเรียนไปถึงเดือนเมษาแล้วก็สร้างเมษาขึ้นมาเลยนะครับ สร้างไว้เลยนะครับ มันเป็นช่วงโควิดนะครับ เราหยุดหลายวัน เป็นเดือนนะครับกว่าเขาจะเปิด ก็สร้างเมษาไว้เลยนะครับ เผื่อไว้เลยจะได้ไม่ต้องมาทำตารางใหม่ ถ้าเรา ทำใหม่ก็ มันก็ไม่ยากหรอกครับก็มาก๊อป ก๊อปปี้แล้วก็อันนี้เฉยๆอ่าผมรู้แล้วช่องสุดท้ายผมจะ ใส่อะไรอันนี้จะเป็นรวมทั้งหมดเลยนะครับ อ่า เวลาเรียน ทั้งหมด อ่ะ มันใหญ่ก็ เอาย่อแล้วกันนะครับ เวลาทั้งหมด ตัวสุดท้ายตัวนี้จะเป็นเวลาทั้งหมดในส่วนของเดือนอื่นลบออกเลยนะครับลบออก ลบออกไปเลยแล้วก็ ใส่ ช่องหนาลงไป ผมคิดออกแล้วนะครับ ทำไปด้วยคิดไปด้วยนะครับ จะได้สมองแล่น ตรงนี้ก็คุมสีดำทึบไปเลยตรงนี้ก็ลบออก ขวาลบนะครับวิธีการลบก็ไม่ยากนะครับ ก็เลือกช่องนั้นแล้วก็ลบไปเลยนะครับ ใครที่ไม่ทันก็ ขออภัยด้วยนะครับผมทำทำเร็วไปหน่อย สำหรับมือใหม่ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับคนที่ช่องไอ้คนที่คล่องแล้วชำนาญแล้ว ก็จะง่าย ลบไปเลยนะครับ เราสามารถเอาเวลาทั้งหมดเนี่ย ทำเป็นสูตรนะครับ แล้วก็เอามารวมกันได้นะครับ เดี๋ยว ค่อยมาปรับแก้กันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวปรับตรงนี้ให้มันสวยงามก่อน ลบออกเลยนะครับ คุมไปเลยคุมดำ เพราะใครที่ยังไม่รู้ว่า ไอ้เส้นทึบมันอยู่ตรงไหนก็กดลูกศรลงมานะครับมันก็จะมีให้เลือกนะครับเส้นขอบหนาแบบนี้ โอเคครบทุกเดือน มามาดูตรงนี้ก็จะเป็น DMC นะครับลบ ลบให้พอดีก่อน เรามีนักเรียนชั้นของเรากี่คนแล้วก็ใส่ลงไปนะครับใน DMC ถ้าเราไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับพิมพ์ชื่อไว้ในส่วนของช่อง DMC ไว้ก่อนนะครับทำแบบผมก็ได้หรือว่าทำแตกต่างก็คือเอาแค่ชื่อ คณะหน้าชื่อชื่อแล้วก็นามสกุลไว้ ก็ได้นะครับ ทำไมถึงทำแบบนี้ก็คือ เราสามารถดึงข้อมูล จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้อง อ่าเรา จะเอาข้อมูลมาใส่ในส่วนตรงนี้เราไม่ต้องมา copy วางนะครับแล้วก็พิมพ์แค่ชื่อใส่ ในหน้านี้ชื่อของเราก็จะเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ อันนี้สูตรมันผิดเราก็ลบออกตรงนี้นะครับ สูตรมันเกินนะครับเราลบช่องออกเมื่อกี้นี้ ผมก็จะลบออกนะครับ ลบออกก่อน ถ้าเราเปลี่ยนชื่อนักเรียนใน DMC ทุกเดือนมันก็จะเปลี่ยนให้เลยนะครับถ้าเรา ถ้าเราเอาไปใช้ในปีการศึกษาต่อไปแล้วก็แค่เปลี่ยนแค่ ปีพศ แล้วก็เปลี่ยนแค่ DMC ตรงนี้นะครับ ชื่อทุกอย่างก็จะมาเปลี่ยนให้เราด้วย ก็จะไม่ยากนะครับถ้าจะได้เปลี่ยนจริงก็คือพศแล้วก็ ชั้นแค่นั้นนะครับถ้าเอาไปใช้กับชั้นอื่น หรือว่าเพิ่มช่องตารางก็คลิกเพิ่มเข้ามาอีกก็ได้นะครับไม่ยาก โอเค อันนี้ก็จะเป็นการทำตารางเช็คชื่อง่ายๆนะครับ สำหรับมือใหม่ แล้วก็ผู้เริ่มต้นนะครับหวังว่าจะคงหวังว่าคงจะทำกันได้นะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปหรือเข้าไปคุยกันในเพจครูสดครับนะครับ ก็จะพยายามตอบนะครับทุกคำถาม โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ ก็จะเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้ามีอะไรดีๆอะไรที่พอจะช่วยคุณครูได้ผมก็จะเอามาลง เป็นความรู้เป็นสาระกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ